何百回だって何百万回だって傷重ねても譲れない My fate 存在の証明いつだって Myself I gotta make a change 歪んだ世界で足跡。
กราบสวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์ที่เคารพรักทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Gundam Breaker Mobile อีกแล้วนะครับผม หรือชื่อหนึ่งก็คือ Gundam Battle Gunpla Warfare นั่นเอง ซึ่งแน่นอนผมนะว่าช่วงนี้ก็ใกล้เข้าสู่อ่าสิ้นเดือนของตุลาคมผมนะเออแน่นอนผมว่าตุ๊กชาตู้ใหม่เนี่ยต้องมานะ และก็กิจกรรมอีเวนต์ใหม่ก็ต้องมี โอเค เพื่อเป็นการเสียเวลาเนี่ย เราไปชมกันดีกว่า ไป โอเคผมนะก่อนที่จะไปเรื่องของตุ๊กชาเนี่ยเราต้องแวะเรื่องของ Second Mission กันก่อน ซึ่งช่วงนี้ผมนะก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมขออนุญาตนะว่าอาจจะมีเสียงรบกวนผมนะไม่ว่าจะเป็นเสียงจีหรือเสียงจิ้งหรีดก็ตามนะเพราะว่าช่วงนี้มันร้องดีเหลือเกินเออน่าจะจับมาทอดทิ้งให้หมดเลยนะไอ้พวกนี้เออก็เป็นช่วงของ Hero Twin Cannon ผมนะอ่าก็เป็นอีเวนต์แบบผจญภัยผมนะก็ไต่ขึ้นไปแต่ละระดับนั่นเอง ซึ่งถ้าเอาง่ายๆนะในการเคลียร์ stage พวกนี้เนี่ยมันจะแบ่งเป็นอ่าอีเวนต์ของรางวัลระดับ A แล้วก็ของรางวัลระดับ B ผมนะอาจจะมี สอง อย่างนะ ยกเว้นในด่านของ อี เอ็กซ์ เนี่ยเราจะได้ทั้งอ่า part ในชิ้นส่วนของรางวัล A แล้วก็รางวัล B ไง เออ ถือว่าไม่ธรรมดา ก็คือเดี๋ยวจะอธิบายอีกทีนะเพราะว่าอาจจะไม่ชัดเจนผมนะ เดี๋ยวจะไปดูที่ร้านค้าผม แต่ก่อนอื่นเนี่ย หากเรามีชิ้นส่วนของอ่า Exia Avalanche ผมนะ เออ มันจะได้ชิ้นส่วนโบนัสเนี่ยบวกประมาณ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ผม แล้วก็แน่นอนผมนะ หากเรามีตัวของบาบาคอสอ่าซิกเอ่อ อ่า น่าจะเป็นฟอร์มที่สี่นะ เออ four form แล้วกัน ก็จะบวกโบนัสประมาณ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์เช่นกันผม ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่อ่าถ้าเราได้มาเนี่ย มันจะทำให้เราได้โบนัสในการ drop item สูงขึ้นไง เออ ไม่ธรรมดาผมนะ และแน่นอนผมนะ หากเรามีชิ้นส่วนของจิมฮาวเวิร์ดกลิแกนนะ แล้วก็ตัวของอ่า Best Impulse ผมนะ ก็จะบวกโบนัสประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ผมนะ ต่อชิ้นนะจ๊ะ เออ ถือว่าเป็นอีเวนท์ที่ไม่ธรรมดาละกัน เอาล่ะ ทีนี้เราลองมาดูที่ร้านค้าที่แลกแต้มของเวนกันบ้างผมนะ หรือก็คือ Exchange เอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยเสียงจิ้งหรีดเนี่ยหายไปแล้วผมนะ เออ คือพูดว่าจะไปทอดเนี่ย มันก็หายไปเฉยเลย ก็ในนี้ผมนะก็จะมีชิ้นส่วนของ Best Impulse Gundam เนี่ย อ่าแล้วระดับ สาม ดาวผมนะ ซึ่ง สาม ดาวเนี่ยเราสามารถที่จะได้จากอีเวนต์ได้ไง แล้วก็มีระดับ ห้า ดาวผมนะ อันนี้ต้องซื้อเองนะจ๊ะ ก็ผมก็ได้เหมาไปเรียบร้อยแล้วแหละ เออ แล้วก็ถัดมาผมนะก็จะมีเรื่องของเกียร์ก็เหมือนเดิมผมนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เออ แล้วก็อันนี้ก็เป็นไอเทมผมนะ ก็จะมีแคปซูลคูปองผมนะ เอาไว้ขายให้กับตัวของร้านค้านะ จะเป็นเงินมาไง แล้วก็จะมีตัวของแผ่นเกียร์ตัวนี้ครับผมเอาไว้ใช้จำไม่ได้นะว่าใช้ทำอะไรอะแต่ว่ามันคุ้นๆเหมือนกัน แต่ว่าเราต้องใช้สีสีสีชมพูอ่ะเออมันถึงถึงถึงได้ของดีนะ ประมาณนั้นผมลืมขอให้จริง แล้วก็สุดท้ายนะออเดอร์เนี่ยก็คือ skip trigger นะ เอาไว้ใช้ข้ามฉากให้เราได้ สาม ดาวเองนะ ก็เอาไว้เล่นแบบง่ายๆนั่นเอง เอาล่ะทีนี้เราลองมาดูในส่วนของรางวัลใน part B กันบ้างผมนะ อ่า เมื่อกี้เป็น A ใช่ไหมรอบนี้เป็น B ผมนะ ซึ่งใน part B เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของไอเทม awake ผมนะ ไม่ว่าจะเป็นแผ่น awake ต่างๆนะ แล้วก็แผ่นในการทำอ่าระดับ อ่าปลุกพลังเป็นเก้าเลเวลเก้าสิบไงเออประมาณนั้นผมนะ แล้วก็จะมีแผ่นอัปเกรดต่างๆผมนะ รวมถึงแผ่นรวม awake ก็ผมอ่ะสนใจอันไหนเนี่ยก็สามารถจะเลือกซื้อได้ครับผม แล้วก็สุดท้ายก็เหมือนเดิมนะ ก็เป็นออเดอร์ผมนะ skip trigger เอาไว้ใช้ข้ามฉากที่เราได้ สาม ดาวนั่นเองก็ไม่ธรรมดา เอาล่ะหลังจากที่เราเลอะเทอะเรื่องของกิจกรรมมานานเนี่ย ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ตู้แคปซูลหรือตู้กาชาสักทีผมนะ ซึ่งช่วงนี้นะก็จะมี stat up ต่างๆ มากมายแล้วนะ ไม่รู้จะกินตังค์ไปขนาดไหน ก็อยากจะเติมเหมือนกันแต่เติมไม่เป็น <laughs> ก็เอาที่แบบว่าเด่นๆนะ เอาเอาอย่างนี้กว่าเจ้าเราจะแบ่งเป็น สอง ระดับนะ อันแรกคืออย่างดีเอออย่างดีก็คือพวก Freedom แล้วก็พวก Justice เนี่ยผมบอกแล้วว่าไม่ธรรมดาแน่นอน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาใหม่หน่อยนะหรือการันตีความใหม่แต่กากกว่าข้างบนเนี่ยก็คือพวกของอ่ากันดั้มเอาแดนเอ็กเซียแดดผมนะ แล้วก็ตัวของมอร์ฮอสอ่าเนี่ยผมนะโฟร์ฟอร์มนั่นเองผมไม่รู้ชื่อนี้หรือเปล่านะ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วกันนะ แล้วก็จะมีนักบินใหม่เข้ามาอยู่สองคนผม ก็ไอตัวผู้ชายที่ผมเยอะๆเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าผมเยอะจริงหรือเปล่านะอ่าคนแรกเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ขับ Group Custom นะเออเดาเหมือนกันนะผม โอเค แล้วก็ยังมี Exclusive ไอกันทา stat up ผมนะ ก็ยังมีให้เราจับจองอยู่ อันนี้นี่ถือว่าเด็ดกว่าไอ้ข้างบนนี่อย่างแน่นอนผมนะ ประมาณนั้น แล้วก็ยังมีเรื่องของตู้กันดั้มซีรีส์นะ ก็ช่วงนี้ก็สามสิบละ ยังไม่ได้เปิดเลยเลยหาเวลาเปิดเหมือนกันเดี๋ยวเอาให้เปิดในไฮไลท์สักสักคลิปไหนสักคลิปหนึ่งแล้วกันผมนะ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูเรื่องของ drop rate แล้วก็ skill ของอ่ากันดั้ม Avalanche Exia Dash แล้วก็ตัวของโมบฮอตกันก่อนแล้วกันนะ จัดไป เอาล่ะเราดู drop rate ของ Avalanche Exia Dash กันก่อนผมนะ ก็บอกเลยว่าไม่ธรรมดาคือ หนึ่งจุดหกหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์อุ้ยห้าดาวนี่ถือว่าค่อนข้างที่จะให้มาเยอะนะ เดี๋ยวมาดู skill ของเขาว่ามันไม่ธรรมดาขนาดไหน เอาล่ะสำหรับ skill แรกของ Avalanche Exia Dash ผมนะ ก็เป็น skill ที่ติดอยู่กับส่วนแขนนั่นเอง เออเรียกว่าแขนนะ ง่ายพอดี ก็เป็น จี เอ็น Vulcan ผมนะ การยิงกระสุน beam จิ๋วนั่นเองผมนะ จิ้วจิ้วจิ้วผม ก็พลังทำลายคือระดับ D นะ แล้วก็ magazine มีให้แปดนะผม ถือว่าเป็นการโจมตีที่ไม่ธรรมดา เพราะว่ามันสามารถที่จะโจมตีพวกรถถังแล้วก็เรือดำน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่เชื่อก็ลองหามาใช้ดูแล้วกันนะ ประมาณนั้น เอาล่ะ skill ต่อมาผมนะ อันนี้ติดอยู่กับส่วนของขานั่นเองผมก็เป็น High Mobility Move ผมเออโหมดนั่นเองแหละไม่ใช่ Move Move มันเคลื่อนที่ ก็เป็นโหมดที่ว่ากลางมันจะกางตัวของคล้ายๆกับอ่าแผ่นสเก็ตบอร์ดแล้วมั้งเออหรือว่าอะไรสเก็ตเจตสกีประมาณนั้นผมนะ ซึ่งท่านี้น่าจะเป็นพลังทำลายคือระดับ B ผม แล้วก็ cooldown ยี่สิบวิหรือถือว่าเป็นท่าที่ cooldown สั้นผมนะ แล้วก็เมื่อใช้ไปแล้วเนี่ย มันจะสามารถจะบวก defense การโจมตีประชิดผมนะ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ถือว่าร้ายกาจเลยทีเดียวสำหรับ skill สุดท้ายผมนะ ก็นับว่าเป็น skill เข้าฉากผมนะ ก็เป็น Avalanche Unit ครับผม ก็เป็น skill ที่ติดอยู่กับ Black Hack นะพลังทำลายคือระดับ A ผมนะ แล้วก็เมื่อใช้ท่านี้เนี่ย มันสามารถจะบวก speed ให้กับทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็มิหนำซ้ำท่านี้เนี่ยยังสามารถจะบวก attack การโจมตีเนี่ยอ่าอ่าการโจมตีนี่หมายถึงกายภาพผมนะ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ ทั้งทีมผม ถือว่าเป็นท่าที่ไม่ธรรมดา ก็คือใช้แล้วเนี่ย นอกจากจะเป็น buff เนี่ยยังสามารถจะเป็น damage ได้นั่นเองเออ โอเค ทีนี้ลองมาดูของบาบาทอสโฟร์ฟอร์มกันดีกว่านะว่าอ่ามันจะขนาดไหน ซึ่งของโฟร์ฟอร์มเนี่ย rate ที่เขาให้มาคือ หนึ่งจุดสองห้าศูนย์ ผมนะทำไมมันเป็น หนึ่งจุดสองห้าศูนย์ นะพี่ เพราะว่ามันให้ skill ห้าดาวมาเยอะไง เออ อันนี้อันเมื่อกี้มันมีประมาณหกชิ้นนะคือมันมีแค่อาวุธโจมตีอย่างเดียวผมนะ แต่ว่าบาบาทอสเนี่ยเขาให้อาวุธมาประมาณสามชิ้นนะเออ ก็มีซอส Long Sword ผมนะ แล้วก็อ่า Long Sword Wide Sword แล้วก็ Mega Sword ผมนะโอ้ไม่ใช่ละ ก็เป็นเมคก็ผมนะ เออ แล้วก็มีอ่าสโมปอน cannon นะผมนะ เออ ไม่รู้ชื่อนี้หรือเปล่า แต่ว่ามันเป็นเป็นปืน cannon ละกันผมนะ เออ โอเค เดี๋ยวเรามาดู skill ของเขาว่ามันมี skill อะไรบ้างนะ จัดไป เอาล่ะมาเริ่มจาก skill ที่หนึ่งของผม เป็น skill ที่ติดอยู่กับส่วนของศีรษะนะ ก็คือส่วนหัวแหละ เออ เป็น skill buff ของผม ก็เป็นอารยานะ เอออาราคิสกิอะไรสักอย่าง system ของผมนะ ไม่ธรรมดาแล้วกัน ซึ่งท่านี้ผมนะ สามารถจะบวก speed ให้กับผู้ใช้ผมนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกการโจมตีประชิดเนี่ยให้กับผู้ใช้เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โอ้โห บอกเลยไม่ธรรมดา แต่ว่าให้แค่คนเดียวผมนะ ถือว่าก็ดีอยู่ เอาล่ะสำหรับ skill ที่สองนะนี่ติดอยู่กับส่วนของ backpack ของผมนะ เออ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่รู้ว่ามันเป็นไอพ่นละกัน ก็ท่านี้ผมนะ ก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> คือมันเป็น skill โจมตีผมนะ แต่รู้ว่าพลังทำลายเนี่ยคือระดับ B บวกผมนะ cooldown สามสิบวิผม แค่นี้แหละไม่มีอะไรมาก มาสำหรับ skill สุดท้ายเนี่ยผมบอกเลยครับว่าไม่ธรรมดา เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพวกบาวาทอสเนี่ยเขาก็ให้ Long Sword มาเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่มี skill ติดมาผมนะ <laughs> เออ อันอื่นคือร่างก่อนๆนี่ไม่มี skill ติดมานะที่เป็น Long Sword อะแต่ว่าอันนี้เขาเอา skill ติดมานะ เอา เอ็ก skill เข้ามาแล้วผมนะ เป็น Sword Fury ผมนะ เออ การโจมตีเนี่ยคือระดับ B บวกผมนะ แล้วก็ cooldown เนี่ยสามสิบวิผม แล้วก็อีกอย่างนึงคือไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลย เออ เอาละแล้วนี้ไหนๆเราก็มาทั้งทีเนี่ยเดี๋ยวผมจะจัดสักตู้หนึ่งแล้วกันนะ ทีเดียวรู้เรื่องกันไป เออ เอาให้แบบว่าเห็นผลแบบชัดเจนนะ คือ backpack ของ อว n เอ็กเซียเนี่ยถือว่าแจ่มแมวสุดๆเลยผมนะ จัดไปให้เสีย โอเค <laughs> อันนี้เราจะเสี่ยงเสียงละ เพราะว่าสายที่เรามาตลอดเนี่ยปกติเราเปิดมาหลายคลิปแล้วนะ ประมาณสามสัปดาห์สี่สัปดาห์เนี่ยมันทองหมดเลย วันนี้เราจะมาพิสูจน์ว่ามันจะทองอีกหรือเปล่านะ เออ จัดไป คือผมบอกเลยนะว่าถ้ามันออกทองอีกเนี่ย แสดงว่าที่ผ่านมานี่มันการันตีนะ เออ จิ้มไปอย่าให้เสีย อุ้ม โอ้ยไม่ต้องบอกเลยครับว่ามันไม่ได้บั๊ก skip ไปเลย โอเค เกลือผมนะ เออ <laughs> เอาละทีนี้เราก็รู้แล้วว่าที่ผ่านมาที่เราเปิดเนี่ยคือเราโชคดีจริงๆนะเพราะมันออกทองไงก็ตอนนี้หน้าเกมน่าจะปรับสมดุลแล้วผมนะ ตอนนี้ก็สายเดิมผมนะ สายของคนเกลือนั่นเองอือ เอาละแล้วสำหรับตัวของอีเวนต์ในช่วงนี้ผมนะ ก็คือมันจะให้ตัวของ Base Impulse Gundam มา แล้วก็ Base Impulse Gundam เนี่ยมันจะมี skill ให้มาแค่สอง skill ผมนะ ก็อันแรกเนี่ยเป็น skill ที่ติดอยู่กับส่วนของ Black Pack ผมอ่ะเป็น skill การโจมตีนะ แล้วก็พลังทำลายคือระดับ D ครับผม แล้วก็พลังทำลายคือระดับ D แต่ cooldown เก้าสิบวิคิดดูผมนะ แต่ว่าช่วงที่เราเริ่มเกมเนี่ยมันจะ cooldown แค่ยี่สิบสามวินะเออก็พิจารณาเอาละกันนะผมนะ ส่วน skill ต่อมาผมนะ ก็เป็น skill ที่ติดอยู่กับส่วนของอาวุธผมนะอ่าคล้ายๆกับจาวลีนผมนะเออเป็นจาวลีนเนี่ยก็พลังทำลายคือระดับ B บวกนะ อันนี้ค่อนข้างดีผมนะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าอ่าเป็นแพ็คการโจมตีไกลอะแต่พลังการโจมตีไกลเสียกเบาผมนะ แต่การโจมตีใกล้เสียกแรงประมาณนั้นผม cooldown สามสิบวิผมนะ แล้วก็ถ้าเริ่มเกมมาเนี่ยมันจะ cooldown แปดวิผมนะ แล้วก็ใช้ได้ทันทีเลยอ่าเดี๋ยวเราจะอัพเวลให้มันเล็กน้อยแล้วกันนะ แล้วก็เราจะไปลองในอีเวนต์ดูก็ผมว่ามัน skill ที่ใช้เนี่ยภาพมันสวยขนาดไหนนะเออประมาณนั้น โอเคผมนะ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการอัปเกรดเลเวลมาเป็นที่เรียบร้อยผมนะ ก็อัพอย่างละสิบก็พอผมนะ เพราะว่าช่วงนี้ใน money มันมีน้อยเหลือเกิน โอเค ก็เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศภายในเกมผมนะว่าฉาก mission เนี่ยมันสวยงามขนาดไหนนะ แล้วก็เราจะดู skill ของอ่า Base อ่า Impulse Gundam ด้วยผมนะ จัดไป เอาล่ะส่วนรับเพื่อนเนี่ยเราคงไม่เอาไปนะ เพราะว่าใน rank ที่เราไปเนี่ยคือมันไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้นผมนะ จริงๆจะเอาไปเพื่อเพิ่มแต้มเรื่องของอ่าฟิตไอ friend point ด้วยนะ แต่ว่าไว้ขั้นก่อน เออ อันนี้มาดู skill เฉยๆ เอาละ auto ไปเลยผมนะ ไม่แตกแน่นอน เอาละนี่ก็คือโฉมหน้าของ Base Impulse Gundam ผมนะ ที่ไม่ได้ทำการแต่งสีแล้วก็พ่นเงาใดๆ <laughs> เออ โอเคผมนะโหลดฉากมาแล้วเป็นดินแดนแห่งอัสดงผมนะ เออสะพานที่ขาดนั่นเอง ดูซิว่าขนาดไหนดูการโจมตีประชิดก่อนโป๊ะเขาให้จาวลีหนึ่งทีเออแตก skill ที่สองผมนะ ดูเพลงดาบนี่มันเป็นการปาจาวลีผมนะอันนี้สวยอยู่ เออถือว่าไม่น่าถึงแรงเออแทง อุ้ยท่าสุดท้ายผมนะต้องดูให้ได้
さあ、参りましょう。
เอาละดู skill แบ็คแฮกหน่อยสิอีกนิดนึง อย่าเพิ่งตายไอ้หนู มาแล้วมาแล้ว เออกำลังจะใช้จบเกมซะก่อน มา <laughs> จัดไปอีกรอบผมนะวันนี้จะดู skill ให้ได้อะเออเดี๋ยวผมตั้งเป็น manual ก่อนแล้วกัน มันจะได้ไม่ฆ่าทุกคนนะ โอเค footwork ผมนะ ดูการ footwork ซะก่อนเดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์คนดูหน่อยเออ ดูนี่ดูนี่เป็นธรรมดา ดูการเคลื่อนไหว movement บ้าบ๊อบ overload overheat booster overheat อุปเปอร์ร้อนอยู่ มาแล้ว skill ผมนะ skill ของ Black Pack ได้เห็นแน่นอนผมนะ ไม่ต้องกลัว
さあ、参りましょう。
ซะ เจอกันรอบที่สองแล้วไอ้หนู อย่าพึ่งสิ Master Junior มาแล้วผม เออ นี่ก็คือ skill ที่สองนะ นี่นี่น้องก็ได้ดูนะครับ รอบนี้ก็ประมาณนี้เลยครับผม โอเคผมนะก็จบไปแล้วนะสำหรับรีวิวการเปิดตู้กาชาของกันดั้ม Avalanche Exia Dash ผมเป็นยังไงเออหลายคนอาจชื่นชอบผมนะผมว่าวันนี้ก็ได้พิสูจน์แล้วครับว่าที่เปิดมาเนี่ยมันฟลุกครับผม <laughs> เออเอาเป็นว่านะหากเพื่อนๆเนี่ยมี Halo Chip มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือว่ามีประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย แต้ม สามร้อย แต้ม หรือมีประมาณแสนแสนแต้มเนี่ยทุกครั้งที่เพื่อนๆเปิดนะเพื่อนๆมีโอกาสได้เสมอนะครับผมอยู่ที่ดวงไงสำหรับวันนี้ก็อยากจะบอกว่าอ่าเกี่ยวกับลายกันดั้ม Battle Gunpla Warfare เนี่ยผมอาจจะลงน้อยหน่อยนะเออเพราะว่าคิวของอ่าบางเกมเนี่ยมันจะแทรกกันนะแต่ว่ายังมีอยู่ผมนะแต่ว่าอาจจะมาช้าผมนะอาจจะมาแบบอ่าเดือนหนึ่งอาจจะมีสองคลิปผมนะก็ต้องขอแจ้งไว้ก่อนล่วงหน้าผมนะเออแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยก็อาจจะมาทุกอาทิตย์ผมโอเคสำหรับวันนี้ก็คงไม่ได้จะฝากนะยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ยสนุกการเล่นเกม Gundam Battle Gunpla Warfare ผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้วขอตัวลาแต่เพียงแค่นี้กับผมนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บเฮ้ยไอพวกจิ้งหรีดเนี่ยน่าจะจับไปทอดให้หมดเลยเฮ้ย
Right now, by yourself, make your nothing, fall in love, till it is your reason for the last one reason to drop it. This is right, your existence.